มาอัปเดตกันดีกว่านะคะสำหรับ 12 ราศีตอนนี้หลายๆคนรอฟัง แต่ให้อาจารย์อัปเดตเรื่องของการย้ายก่อน
เตรียม
เพราะเห็นบอกว่าปีนี้เป็นปีที่มีดาวอะไรย้ายเยอะมากว่าจะเป็นราหูดาวเสาร์ดาวพฤหัส
เออ
ครับ
อะไรเหรอคะ
คือ
ยังไงคะ
ดวงจักรราศีหรือดาราโหราศาสตร์และดาราศาสตร์เนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยดาวจะย้ายนะครับ ดวงแรกเลยที่อาจารย์กังวลคือดาวพฤหัส
ค่ะ
นี่ครับทับดวงเมืองส่งผลชะตาต่อดวงเมืองไทยเลยถึง2ปีมันเป็นดาวคาดและเคราะห์ ของชาวราศีเมษนะครับแต่ปีนี้ในดวงเมืองเนี่ยโดนหนักนะครับ
อ๋อ โอ้
เพราะว่าปัจจัยเคราะห์ปีเคราะห์เดือนและเคราะห์วันมันโดนที่วันที่เหตุการณ์28นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าข่าวดีคือมันจะย้ายออกวันที่ 13 พฤษภา
อ๋อ
13 พฤษภาย้ายออก
ก็ใกล้แล้วนะคะ
ใช่ครับดาวพฤหัสจะย้ายออกนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเหตุการณ์จะเริ่มดีขึ้นเพราะว่าดวงเมืองมันถึงก่อนดวงเมืองเกิด21
อืม
เมษา
ค่ะ
อืม
ชนะสาย้ายก่อนแล้ว
ค่ะ
อ๋อ
ก็คือปลอดภัย1และปลอดภัยที่2จะเบาขึ้นเรื่อยๆเป็น step เหมือนอย่างที่กี้ที่เราดูใบไม้นะ
ค่ะค่ะ
13พฤหัสย้ายนี่สำคัญแล้วแล้วทีนี้ราหูเนี่ยตอนนี้ดาวราหูเนี่ยหรือเลข8เนี่ยมันดาวจรอยู่ในวินาศนะครับเกิดการเสียหายเพราะมาจากเรือนลาภะ
ค่ะ
ลาภะแปลว่าโชคลาภหรือการเงินของดวงเมืองมันเกิดการเสียหายครับนี่ครับเสียหายมันอยู่เวลาปีครึ่ง ก่อนจะย้ายเนี่ยมันจะเสียหายหนักนี่แหละครับที่เกิดขึ้น
อ๋อ
นะครับแล้วจะย้ายวันที่5พฤษภาคมเป็นต้นไป
อุ้ยแถวๆกันเลยเนาะ
ใช่นะ
13 พฤษภากับ5 พฤษภา
ครับทีนี้ ดาวเสาร์ย้าย
อืม
ดาวเสาร์มาจากเรือนกรรมะตอนนี้อยู่ในเรือนลาภะแต่เจ้าเรือนลาภะคือราหูไปวินาศใช่ไหมเมื่อกี้จะเกิด
อืม
มีงานทำแต่เสียหายแต่ตอนนี้ ดาวเสาร์เนี่ยมาจากเรือนกรรมะแปลว่ากิจการงานจะย้ายเข้าไปอยู่สู่ในวิเรือนวินาศก็คือย้ายวันที่19พฤษภาคม 68ครับถามว่าตรงนี้เนี่ย
เอ้า
ย้ายตรงนี้เป็นเวลา2ปีครึ่ง 2ปีครึ่งตรงนี้น่ากังวลนะ
ค่ะ ย้ายไปอยู่ยาวๆ2 ปีครึ่งเลยเหรอ
ใช่ครับราศีหนึ่ง2ปีครึ่งดาวเสาร์จะเดินช้า
ราศีไหนอะ
แต่บางปีนี่เคยอยู่ถึง4ปี5ปีนะ
ค่ะ
อยู่เดินหน้าถอยหลังอยู่ตรงนั้นนะครับ
เคลื่อนไปเป็นราศี
มันเป็นราศีธาตุดินไปอยู่ในน้ำเนี่ยผมบอกว่าเมืองดวงเมืองระวังเรื่องน้ำ
ค่ะ อ๋อ
งั้นเดี๋ยวเริ่มจากราศีเมษ
เออ
ครับ
ว่าคนราศีเมษเนี่ยปีนี้จะเป็นยังไงคะ
เต็ม
หลัง14เมษาไปแล้วนะดาวอาทิตย์มากุมถือว่าดีจะมีข่าวดีจากแดนไกลล่วงบุตรและบริวารรวมถึงงานใหม่แต่จะเครียดกับการแก้ไขเรื่องของบ้านและรถยนต์หรือการย้ายงานและย้ายบ้านนะครับ การเงินมีแต่รายจ่ายมากขึ้นนะระวังหมุดชักหน้าไม่ถึงหลังนะครับ แล้วระวังถูกหลอกเรื่องเงินแต่จะดีขึ้นหลัง14พฤษภาคมเป็นต้นไป
อืมอันนี้ราศีเมษ
นะครับ ใช่ครับโชคลาภจะได้จากการเสียหายอุบัติเหตุหรือทุกขลาภนะครับควรทำประกันอุบัติเหตุเอาไว้นะครับบางท่านอาจจะได้เงินเวนคืนจากเงินประกันก็เป็นได้นะครับเรื่องของความรักจะมี
นะ อ๋อ
คนรักของคุณจะมีเจ็บป่วยอุบัติเหตุนะครับหรือจะก่อเรื่องหนี้สินมาให้คุณต้องแก้ไขนะครับและระวังเรื่องมือที่3กิ๊กครับ
ค่ะ
ครับผม
นี่ราศีเมษ
เสริมดวงด้วยการสวดมนต์ครับชาวราศีนี้จะได้หายหงุดหงิดนะครับ
สวดมนต์นะคะ
ครับ ชาวราศีพฤษภนะครับช่วงนี้ระวังอุบัติเหตุนิดนึงนะครับ
อืม
แบบกระทันหันบริเวณที่เรากังวลก็คือใบหน้าและศีรษะนะครับก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาหมกมุ่นหาเงินหาตังค์อย่างเดียวเลยนะครับช่วงนี้
ค่ะ
นะแต่แก้ไขโดยวิธีการแก้เคล็ดก็คือไปทำอะไรฟิลเลอร์หรืออะไรพวกนี้ตรงศัลยกรรมบนใบหน้า
อ๋อก็จะมีบนใบหน้าเนาะ
จะช่วยได้ใช่
อ๋อแก้เคล็ดซะหน่อย
มันเป็นการแก้เคล็ด
เออ
การเงินถึงได้มาก็ถูกแบ่งออกไปนะครับมีรายจ่ายรออยู่แบบไม่การเตรียมตัวเพราะฉะนั้นแล้วเวลาเงินเข้าควรจะดักทรัพย์เงินมาต้องแบ่งออกไปส่วนหนึ่งออกไปก่อนเก็บก่อนเลยครับเพราะไม่งั้นมันจะเงินเข้ามาทีไรมีแต่เรื่องจ่าย
ค่ะ เออ
ที่ไม่คิดตลอดเวลานะครับในช่วงนี้นะครับ และงานเยอะครับช่วงนี้จะได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่นะครับงานอาจจะต้องเดินทางด้วยแต่ก็ ต้องระวังงานที่ขึ้นสูงๆด้วยนะครับแล้วก็ระวังมือที่3นะครับระวังจะถูกหลอกก็คือตัวเจ้าชะตาเองเนี่ยแหละ
ค่ะ
นั่นแหละไปเป็นมือที่ 3
ระวังจะเกิดเป็นมือที่ 3แล้วจะถูกเขาหลอกด้วยนี่ต้องระวัง
อ๋อไอเราอาจจะโดนไปเป็นมือที่สามของคนอื่นเขา
เพราะว่าถูกเขาหลอก
ใช่
เพราะว่าเราโดนเขา
ใช่
แล้วก็โดนเขาหลอกด้วย
หลอกมาว่าเขาโสดอะไรอย่างเงี้ย่เนาะเป็นไปได้เช็คข่าวดีๆ
ใช ครับ
ค่ะ
เวบอกไปแล้วนะครับก็โชคลาภ
ค่ะ
ได้มาก็ใช้หมดมีโชคลาภครับเลขนำโชคอยู่ที่บ้านกับรถยนต์ครับ
อุ้ยตายตาย
มีการเปลี่ยนบ้านหรือซ่อมบ้านหรือเปลี่ยนรถอะไรพวกนี้รวมอยู่ด้วยนะครับ
มิถุนเหรอคะ
อืม
มิถุนเนี่ยสมองตอนช่วงนี้กังวลเด็กเรื่องงานแล้วก็ปัญหาจะพบวิธีแก้ไขแบบไม่คาดคิดและมีโอกาสมีกิ๊กครับ
หนูเหรอ
การเงินมีโชคดีในเรื่องของการเงินรวมถึงการกู้หรือรีไฟแนนซ์ก็ได้รายจ่ายเยอะมากนะควร
เยอะมาก
ลำดับการจัดการเรื่องการจ่ายก่อนและหลังให้ดีนั่นแสดงว่าระวังให้จะมีปัญหาเรื่องเงินนะครับต้องระวังนิดนึงนะครับ
ก็จริง ค่ะ
งานต้องคอยแก้ไขหากเป็นงานซ่อมเนี่ยถ้าทำงานซ่อมจะเยอะมาก
โอ้
เพราะงานแก้ไขจะปกติแต่เป็นงานซ่อมงานปังเลยนะครับ เจองานซ่อมยากๆก็แค่แก้ไขได้โดยแปลกๆครับ
อืม
ความรักช่วงนี้มีปัญหาระหว่างกันบางท่านอาจจะกำลังปรับตัวอยู่
อืม
ด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะครับบางทีอาจจะห่างกันบ้างนะในช่วงนี้แต่หลัง 13 พฤษภาคมไปแล้วความรักจะดีขึ้นนะครับโชคลาภมีโชคจากผู้หญิงและผู้ใหญ่ขาวๆนะครับหรือจากการเดินทางไกลเลขมือถือเลขรถนะครับ
อืม ค่ะ อ๋อมือถือกับรถ
เสริมดวงด้วยการทำบุญบ่อยๆมีโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเติมน้ำมันตะเกียงจะดีขึ้น
อ๋อน้ำมันตะเกียงนะคะ
ครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะ
ต่อไปกรกฎ
ค่ะ
ครับชาวกรกฎนะครับช่วงนี้มีความขยันเป็นพักๆหมดมุ่นเกี่ยวกับเรื่องงานไม่หมกมุ่นไม่นะครับงานมาวุ่นวายเยอะนะครับเรื่องการเงินมีงานบุญเยอะครับนะจะทำบุญหรือเป็นสะพานบุญอะไรได้ทั้งหมดดีครับหรือจะสวดมนต์ให้พระก็ดีมีการลงทุนเพิ่มในกิจการงาน
อ๋อ ค่ะ
ดี
โอ้
บางท่านอาจจะเดินทางบ่อย เงินดีครับไม่เสียการงานมีข่าวดีครับรวมถึงงานใหญ่ที่จะต้องรับผิดชอบในระยะนี้นะครับ แต่14 เมษาถึง 15 พฤษภาคม
ค่ะ
งานนั้นจะเป็นงานแก้ไขคือต้องเข้าไปยุ่งในช่วงระยะ 14 ถึง 15 พฤษภานะครับมากมายเลยครับแก้เยอะงานเยอะครับงานยุ่งนะครับ
สะสางเยอะ ค่ะ
ความรักระวังคนรักของคุณจะป่วยเป็นโรคเก่าๆหรือโรคพันธุกรรมได้หรือบางท่านอาจจะได้รับมรดกจากคนรัก หรือคนรักมีของเก่าที่มีมูลค่า
อุ๊ยตาย
เก็บอะไรไว้อยู่อาจจะมีของมีมูลค่าก็คือเรียกว่ามรดกได้เหมือนกันนะครับระวังกิ๊กมือที่3ด้วยนะครับ
เราไม่รู้เนาะ
เสริมดวงยังไงคะ
โชคลาภจะมีรางวัลใหญ่จากการเดินทางแล้วได้ลาภเสียหายมาเป็นโชคลาภคือทุกขลาภนั่นครับคือเดินทางไปไหนปุ๊บไปเจอลอตเตอรี่ไปซื้อตรงนั้น
อ๋อ
คือไม่ได้อยู่ในที่เดิมคือเดินทางแล้วจะได้โชคนะครับอันนี้คือโชคแบบฟุกๆด้วยนะครับ
อา คนกรกฎ
เสริมดวงในการปล่อยปลาปล่อยหอยขม ทำบุญลงศพครับ
นะคนกรกฎเนาะ
ครับ
ต่อไปราศีสิงค์ค่ะ
ครับงานจะเครียดกับการแก้ไขนะครับ มีปัญหาแก้ไขอยู่เรื่อยๆในระยะนี้แต่ที่ผู้ที่ประกอบงานซ่อมคืองานแก้นะครับจะดีหลัง13พฤษภาคมไปแล้วทุกอย่างจะดีขึ้น
อืม
ความรักคนรักจะมีโชคจากของเก่าและมรดกนะครับสุขภาพระวังโรคลิซซี่กระดูกทับเส้นนะครับ
อุ๊ย
ริซซี่
แล้วจะดีขึ้นหลังที่19พฤษภาคมไปแล้ว
อื
โอ้
ม
ครับโชคลาภมีโชคจากของเก่าที่เก็บไว้นานอาจจะเป็นพระเก่าหรือของโบราณนะครับจะมีโชคจากที่ดินในราคาที่ ไม่แพง
อืม
อืม
จะซื้อได้ที่ราคาถูกนั่นเองนะครับ
อืม
ไม่แต่ทั้งหมดนี้จะไม่เกิน1พฤษภาคม
อ
อืมื
ม
นะครับ เขาไปค้นดูพระเก่า
ในช่วงระยะนี้
เก็บผ้าไว้พ่อแม่เก็บผ้าไว้ไปเอา
เอออาจจะเป็นมีมูลค่ามากเนาะอาจารย์เนาะราศีสิงห์
อาจจะเป็นของที่มีมูลค่าในช่วงนี้ก็ได้ นะครับแล้วหลังจากวันที่บอกไปนะครับจะมีโชคจากกระดาษเช่นลอตเตอรี่เป็นต้นนะครับเสริมดวงในการสวดมนต์และนั่งสมาธินะครับจะทำหรือไม่ทำก็ได้เสริมดวง
อา คนราศีสิงห์นั่งสมาธิก็จะดีนะเพราะว่าเขาเรียกกระดาษจะมีให้โชค
ช่วงนี้เซนแรง ใช่
อุ๊ย
อีกหนึ่งราศีราศีกันค่ะ
ครับระวังอุบัติเหตุครับไม่ควรเดินทางในกลางคืนนะครับยกเว้นควรละเว้นอบายมุขในช่วงนี้นะครับหลัง19พฤษภาคมแล้วให้ระวังยามค่ำคืนมีเกณฑ์ทำบ้านใหม่หรือย้ายบ้านครับ
อ้อ
การเงินมีรายจ่ายไปกับคนรักแล้วก็เพศตรงข้ามจ่ายแล้วหมดไปนะครับไม่ได้จ่ายแล้วได้คืนนะครับการงานมีงานเล็กๆน้อยๆมีงานไปจ็อบๆและระวังหลัง1พฤษภาแล้วงานจะลดลงนิดนึง
อืม
อ๋อ
นะครับความรักระวังจะถูกหลอกเรื่องการเงินกับเพศตรงข้ามคือตัวคุณเนี่ยถ้าจะจีบไปใครอยู่เนี่ยระวังเขาจะมาหลอกเสียตังค์
อ๋อนะ
นี้ระวังแก๊งคอลเซ็นเตอร์ด้วยนะเนี่ย
เออสแกมเนาะ
หลัง 19พฤษภาคมไปแล้วจะผิดหวังหรืออกหักกับคนรัก โสดดีกว่าครับช่วงนี้รอจนกว่าดาวเสาร์จะย้ายคือ19พฤษภาคมไปแล้วจะดีขึ้นโชคลาภจะมีลาภจากผู้น้อยอายุน้อยกว่าหรือมากกว่าไปเยอะๆเลยห่างกันเยอะๆนะครับรวมถึงคนพิการ
โอ้
ค่ะ
นะครับโชคลาภจะอยู่อย่างนั้นนะครับเสริมดวงด้วยการทำบุญกับคนพิการและก็ลงศพ
ค่ะช่วงนี้ความรักก็คือให้ดูดีๆดูดีๆสำหรับคนราศีกัน
ใช่สำหรับคนโสด
นะคะ
สำหรับคนโสด เบรกก่อน
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งอีก6 ราศีล่ะเป็นช่วงหน้านะคะเดี๋ยวมาค่ะ
ค่ะ ต่อกันอีก6ราศีค่ะ
ครับ
เมื่อกี้เราจบไปที่ราศีกัน
ครับ
งั้นเรามาต่อกันที่ราศีตุลค่ะ
ครับ ชาวราศีตุลนะครับช่วงนี้จะปวดหัว หมกมุ่นอยู่คือเครียดเกี่ยวเรื่องบ้านและรถและการโยกย้ายที่เกิดจากความเสียหายนะครับการเงินจะมีไปกับการเกี่ยวกับตัวอสังหาแล้วก็ธุรกิจงานครับ
ค่ะ
มีผลกระทบโดยตรงกับการเสียหายอย่างมากค่อยๆแก้ไขนะครับใจเย็นๆนะครับ ความรักมีโชคจากคนรักได้รับของรางวัลและของฝากคนโสดจะพบคนเก่งสายเปย์
ไม่โสดแล้วสิ แต่คุณผู้ชมราศีตุลดีใจใหญ่แล้วคนโสดนะสายเปย์
อืม
เสริมดวงไหว้พระราหูสวดมนต์นั่งสมาธิจะดีขึ้นครับ
<laughs> ค่ะ
สีพิจิกค่ะ
ครับช่วงนี้รู้สึกเบื่อหน่ายอยู่ไม่ติดที่ต้องเดินทางไปพบปะกับคนอื่นมากมาย แล้วจะมีความสุขครับถ้าอยู่กับที่เนี่ยมันจะเกิดเครียดนะครับ
ซ้ำแซะ ให้เดินทางนะคะ
ความรักคนโสดจะพบกับคนที่มีคบคนที่อายุมากกว่าหรือผู้ใหญ่แนะนำมา
โอ้ตาย
แต่คนที่มีคนรักอยู่แล้วต้องช่วยกันแก้ไขปัญหาให้คนรักเพราะว่าคุณมีแนวทางเสนอความคิดเห็นแปลกๆและประหลาดใจได้ดี
อือฮึ
และสำเร็จไงในทางไอเดียแปลกๆนะครับ
ไอเดียดีไอเดียดี อ๋อค่ะอาจารย์
ไม่ใช่ปกติสุขภาพระวังหลอดเลือดและสายตาครับโชคลาภช่วงนี้มีแต่ทุกขลาภให้ อาจจะเคลมประกันอุบัติเหตุนะครับหลังวันที่5พฤษภาไปแล้วมีโชคจากเลขบ้านและเลขรถนะครับได้เงินจากบ้านและรถนะครับ งานดีครับเยอะมากนะครับ รวมถึงงานออนไลน์จะดีขึ้นหลัง5พฤษภาไปแล้ว
ราศีธนู
ครับช่วงนี้มีเกณฑ์กู้บ้านซ่อมบ้านหรือรีไฟแนนซ์นะครับเครียดนะครับการเงินรายจ่ายมากระวังชักหน้าไม่ถึงหลังนะครับการงานเดิมอาจจะว่างงานแต่งานใหม่ที่เป็นงานเก่า รวมถึงงานเดินไกลจะดีจะได้งานแบบนั้นนะครับความรักช่วงนี้คุยไม่ค่อยรู้เรื่องพร้อมไฟนะครับหลัง1พฤษภาไปแล้วจะดีขึ้นเองกว่าตอนนี้นะครับ
ค่ะ
ก็อดทนไว้
หายใจเข้าลึกๆเดินหลีกไปอีกทางเนาะ
ทะเลาะกันก็เดินหนีจะได้สบายใจนะครับ จะมัวแต่เถียงกันไม่จบครับจะบานปลายนะครับโชคลาภ
จ้ะ
มีแต่ต้องพยายามหน่อยจากเลขบ้านและเลขรถนั่นแสดงว่าพยายามอะไรมันไม่ได้ออกตรงๆอาจจะไฟไปไฟมาสลับไปสลับ
พลิกแพลงพลิก
อ๋อ
มา
แพลงพลิกแพลง
พยายามพยายามอ๋อเข้าใจคำว่าพยายามละ
ครับผม
ก่อนค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับราศีมังกรนะครับเครียดเรื่องการเงินและเรื่องบ้านเรื่องรถยนต์เรื่องความรักนะครับหลัง6มิถุนายนแล้วความเครียดจะลดลงไปเองนะครับแสดงว่าแนวทางจะเริ่มดีขึ้นการเงินมีเรื่อยๆช่วงนี้หลัง5พฤษภาคมแล้วมีมากขึ้นแต่จ่ายมากขึ้นเช่นกันนะครับเข้าซ้ายออกขวาควรดักทรัพย์บางท่านจะได้รับมรดกงานวุ่นวายครับหลัง2มิถุนาแล้วเดี๋ยวจะดีขึ้นความรักคุยกันไม่รู้เรื่องนะครับไม่ควรมีกิ๊กในระยะนี้เดี๋ยวจะเดือดร้อนนะครับหลัง6มิถุนายนไปแล้ว
ไม่ควร
ค่ะ
ก็จะดีขึ้นเองเรื่องความรักนะครับ
ไม่ควรมีกิ๊กทุกระยะค่ะมันจะเดือดร้อนค่ะ
ใช่ค่ะ
แบบยิ่งใครแบบว่าหวั่นไหวอยากจะมีเดี๋ยวเถอะอย่านะอย่านะ
ถ้าเตือนแล้วตอนนี้เดี๋ยวจะเดือดร้อนนะ
อย่านะ
ใช่ใช่ใช่
อย่าไปหวั่นไหวค่ะ
ระวังสุขภาพนะครับอุบัติเหตุตั้งแต่6มิถุนายนไปแล้วนะครับให้ระวังนะครับโชคลาภมีจากเลขบ้านและเลขรถนะครับหรือจะซื้อบ้านซื้อรถด้วยก็ได้หมดนะครับ
อ๋อ ราศ
ราศีกุม
ี กุม
ครับราศีกุมระวังอุบัติเหตุครับพลัดตกหกล้มนะครับแนะนำให้ทำประกันไว้หลัง19พฤษภาคมไปแล้วพวกนี้จะดีขึ้นการเงินราหูค้นทรัพย์ครับเข้าซ้ายออกขวารายจ่ายจะมากกว่ารายรับนะครับระวังจะหมดไปเกี่ยวเรื่องบ้านเรื่องรถน่าจะเป็นการซื้อใหม่ด้วยนะครับหลัง13พฤษภาคมไปแล้วการงานจะมีปัญหานะครับก็คอยแก้ไปนะครับกับบุตรและบริวารนะครับคนรักมีเหมือนไม่มีโสดจะพบคนต่างถิ่นหรือต่างประเทศ หรือระหว่างเดินทางครับ
อืม
นะครับ
อืม
กับความรักที่ว่ามีเหมือนไม่ดีเดี๋ยวก็อาจจะเดินทางหรือไปมาอยู่ห่างกันมีโอกาสที่ห่างกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อสุดท้ายค่ะอาจารย์ราศีมีน
ราศีมีน
ครับชาวราศีมีนนะครับช่วงนี้มีความวิตกกังวลเยอะขึ้นจะดีขึ้นหลังจาก5พฤษภาคมไปแล้วนะครับจะปล่อยวางได้นะครับการเงินเข้ามาเรื่อยๆนะครับ แต่หลัง6มิถุนายนแล้วจะมีรายจ่ายก้อนใหญ่อยู่
อือหือ
นะครับงานดีแบบแปลกๆนะครับหลัง 13 พฤษภาคม
ดีแบบแปลก
อืม
งานในครอบครัวจะดีมากผู้ใหญ่จะส่งเสริมนะครับ
ๆค่ะ อืม
ความรักมีปากมีเสียงหลัง1พฤษภาไปแล้วจะเบาลงเองเสริมด้วยการสวดมนต์และไหว้พระราหู
อืม
ครับ
อือหือ
ครบ
กลางค่ำกลางคืนก็อย่าไปออกจากบ้านนะ
ใช่ครับเพราะว่าราหูเล็งแล้วราหูแปลว่าความมืดนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับ
ถูกต้อง
เวลาแบบตะวันตกดินแล้วก็ให้อยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนนะคะค่ะค่ะ
ครับ
ซึ่งราหูย้ายแล้วมี
เออ
ครับผม
ดาวดวงไหนย้ายอีกไหมคะ
ก็ ดาวเสาร์และดาวพฤหัสไงครับ
ดาวใหญ่เนาะ
แต่ดาวราหูย้ายเนี่ยจะให้คุณ
อ๋อ
เพราะว่ามาเป็นเกษตร ชาวราศีเมษหรือดวงเมืองเป็นเกษตรเป็นเรือลาภะด้วยดีมากนะครับ
อืม
ปัญหาต่างๆที่เรื่องวุ่นวายเรื่องอะไร จะมีทิศทางที่ดีขึ้นเรื่องคาสิโนเนี่ยหลังจากย้ายแล้ว
อืมมา
ดีไปทางไหนล่ะเราต้องรอดู
ก็ นะครับมันจะออกมาแบบไหนเท่านั้นเองนะครับแต่ดวงเมืองบอกว่ามันจะเริ่มดี
เพราะราหู
อืมเพราะ
ขึ้น
หมายถึงว่าราหูย้ายเข้าเมษเหรอคะ
เรา
ไม่ ย้ายเข้ามาเจ้าเรือนชะตาในราศีกุม
อืม
อ่า
คือ จะถอยหลังลงมาเป็นเจ้าเรือนครับ
อืม
แล้วจะมีช่วงหนึ่งที่เจอดาวเสาร์นะครับ จะเกิดโชคในช่วงแป๊บหนึ่งแล้วเสาร์ขยะเพราะมันทับองศากันเลยมันจะเกิดโชคลาภใหญ่นะครับ
โชค ค่ะ อ๋อ
แล้วก็จะขยับออก
อืม
อืม
โชคลาภแบบเสียงโชคหรือโชคจากงานได้หมดเลย
อันนี้คือราศีไหนนะคะ
ราศีเมษนะ
เมษ
แล้วเสาร์
จริงๆแล้วมันส่งผล
ต่อเมือง
แต่ทุกราศีที่แตกต่างเรื่องราวกัน
อืม
อ๋อ
นะครับอันนี้กำลังพูดถึงดวงเมืองไงครับ
การดาวย้ายเนี่ย
ใช่ดาวย้ายตรงเนี้ย เดี๋ยวมันจะค่อยๆคลายขึ้นนะครับ
ค่ะ
แล้วดาวเสาร์มีการโยกย้ายปีนี้เนี่ยไปเข้าใครคะ
คืออย่างนี้ดาว
ใครได้รับผลกระทบเหรอ
เสาร์ย้ายนะครับเข้าสู่วินาศดวงเมืองราศีเมษก่อนเลยนะครับ
ค่ะ อ๋อ
ชาวราศีเมษเนี่ยงานเนี่ยก็ต้องถามว่าจะมีการ ชาวราศีเมษนะครับมีวางแผนเรื่องการ ปรับปรุงงานตัวใหม่
อืม
อืม
รีโนเวทเลยก็ได้อาจจะเป็นสถานที่ทำงานหรือแก้ไขงานปรับเปลี่ยนใหม่หรือผ่าตัดระบบทั้งหมดนี่คือราศีเมษนะครับถ้าชาวราศีอื่นมิถุน
อืม
น่าจะได้รับมรดกหรือข่าวดีจากแดนไกล
มิถุนนะ
อืม
อืม
ครับ
ไม่ใช่ฉัน
เอา
ท่าน
มิถุน
กรกฎก็ถามว่าดาวเสาร์ย้ายเนี่ยส่งผลเข้าเรือนสุภะถือว่าดีนะจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้
ค่ะ อืม
นะครับมีผู้ใหญ่ส่งเสริมดีครับ
อื
ละ
บางคนบอกว่าดาวเสาร์มันเป็นดาวที่ไม่ดี
เออเขาคิดอย่างเงี้ยเหรออืม
อยู่กับใครจะเป็นทุกข์
เออใช่ไหมคะอาจารย์
คือความอันนั้นเขามองในมุม ความหมายดาวเสาร์อย่างเดียวจริงๆและดาวทุกดวงนะครับ มีความหมายด้านบวกและด้านลบอยู่ด้วยไม่ใช่เสียอย่างเดียวครับ
มีแง่ต่างๆน่า
นะครับเขามองว่าเสาร์โทษทุกข์ใช่ไหมครับตอนที่เสาร์มาอยู่ในเรือนราศีราหูเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ราศีกุมก็เกิดโชคลาภ
น่านเห็นไหมล่ะ
อ๋อก็แล้วแต่เนาะ
คนราศีมีนมีโชคลาภในโชคลาภจากงานก็อีกส่วนหนึ่งเห็นไหม
เออจะไปกังวลอะไร
ใช่
ค่ะ
นะ